สวัสดีครับ Autoinfo Online วันนี้แหมเรามาอยู่ท่ามกลางบรรยากาศทะเลสวยงามแบบนี้เพราะว่าเรามี crossover รุ่นปรับโฉมล่าสุดนะครับนั่นคือ Mercedes-Benz GLA 200 นะครับแม้ว่ารูปทรงโดยรวมท่านจะรู้สึกว่าเอ๊ะเขามีการปรับโฉมตรงไหน แต่ว่านี่คือการปรับโฉมให้มีความลงตัวยิ่งขึ้น ซึ่งมาดูกันว่านอกจากปรับโฉมแล้วข้างในเขาจะเป็นยังไงมีออปชันอะไรเพิ่มบ้างนะครับรวมถึงราคาซึ่งเขายังไม่บอกเราจะมาคาดเดากัน ครับสำหรับรุ่นที่อยู่กับผมเนี่ยเป็น GLA 200 รุ่น AMG Dynamic ซึ่งจะเป็นรุ่นย่อยเพียงรุ่นเดียวที่เหลืออยู่นะครับก่อนหน้านี้เขามีรุ่นเริ่มต้นมา แล้วก็เป็นรุ่นท็อปเป็น AMG Dynamic ก็ตามแต่ตอนนี้เขาตัดรุ่นพื้นฐานออกไปเหลือแต่รุ่น AMG Dynamic แล้วนะครับผมพอขึ้นชื่อว่าเป็น AMG Dynamic เขาก็จะเพิ่มชุดตกแต่งตัวถังให้มีความคมเข้มขึ้นนะครับความแตกต่างของรุ่นก่อนปรับโฉมเนี่ยคือตรงนี้นะฮะกันชนเขาจะมีลักษณะส่วนขอบเนี่ยเขาจะมีขอบที่คมขึ้นอย่างชัดเจนคือรุ่นก่อนหน้านี้เขาจะเป็นลักษณะวัสดุไล่เรียงมาโค้งๆแบบนี้คล้ายๆกันแต่รุ่นนี้ปรับโฉมแล้วเขาจะเพิ่มส่วนขอบของกันชนให้มีความคมเข้มยิ่งขึ้นนะครับผมนอกจากนี้ส่วนไฟหน้าเนี่ยเขาก็มีรูปทรงเหมือนเดิมนะครับส่วนกรอบไฟเนี่ยเหมือนเดิมแต่ว่าการจัดเรียงของดวงไฟเนี่ย LED มีการแตกต่างขึ้นนะครับเขาจะเป็นลักษณะไฟ LED ในแนวตั้งแล้วก็ไฟ Daytime Running Light ด้านบนแบบนี้ก็เป็นหนึ่งในจุดแตกต่างของไฟหน้าของ GLA รุ่นล่าสุดครับ ส่วนกระจังหน้าเขานี้แม้เป็นรุ่นปรับโฉมแต่ว่ารูปทรงของกระจังหน้าอย่างเหมือนเดิมเป็นลักษณะเม็ดสะท้อนแสงระยิบระยับนะครับผมเป็นจุดที่น่าเสียดายว่าเพื่อนของเขาที่เป็นตัวถังซีดานอย่าง A-Class ซีดานเนี่ยเขาจะใช้เม็ดสะท้อนแสงเป็นรูปทรงของดาวสามแฉกนะครับแต่ว่าน่าเสียดายที่ GLA โฉมล่าสุดยังเป็นรูปทรงเดิมอะแต่ว่ายังลงตัวสวยงามแบบนี้มาดูส่วนถัดมาคือล้อแม็กนะครับยัง 19 นิ้วนะครับผมลวดลายเดิม แต่ว่าเขามีลักษณะเปลี่ยนเป็นรูปดาว 5 แฉกแบบนี้สีเขาแบบ two-tone นะครับผมนั่นคือสีเงินสลับสีดำนะครับรุ่นก่อนหน้านี้จะเป็นลักษณะสีเทาเข้มตรงนี้เขาเปลี่ยนเป็นสีดำสนิทส่วนยางเป็นของ Continental Eco Contact นะครับของจริงแม้เป็น SUV หรูแบบนี้ถ้าใช้รุ่น Cross Contact หรือว่า Premium Contact น่าจะได้นะแต่เขาคงอยากให้มีการประหยัดเชื้อเพลิงจากตัวยางด้วยก็เป็นรุ่น Eco Contact ว่ากันไปนะครับผม แต่จุดสำคัญเรื่องตัวถังภายนอกนะครับนั่นคือออปชั่นหลังคา Sunroof Panoramic รุ่นนี้ติดตั้งมาให้แล้วนะครับก่อนหน้านี้ก็ไม่มีมาให้นะครับผมก็ทำให้รถยนต์ crossover คันนี้มีความหรูหราแล้วก็มีออปชันที่ครบครันมากกว่าเดิมช่วยให้ห้องโดยสารโปร่งโล่งกว่าเดิมตัวรถเนี่ยมีความหรูหราสมความเป็น Mercedes-Benz นะครับนั่นคือหลังคา Sunroof ที่หลายคนถามถึงเขาบอกว่าเขาติดตั้งมาให้แล้ว มาดูส่วนท้ายของตัวถัง GLA 200 กันบ้างนะครับผมเพราะว่าส่วนท้ายก็ไม่ค่อยแตกต่างจากเดิมเท่าไหร่นะครับลักษณะไฟท้ายก็เป็นลักษณะที่คุ้นเคยกันดี แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นลักษณะสปอยเลอร์เล็กๆ ก็มีให้เหมือนเดิมนะครับผม ทีนี้ก็ส่วนล่างนะครับว่าผมเพราะว่าเขามีความแตกต่างขึ้นนั้นนั่นคือด้านล่างของกันชนนะครับมีลักษณะของ diffuser ตรงนี้ครับเป็นครีบชัดเจนขึ้นนะคือรุ่นเดิมเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของแบบทรงเรียบๆนะฮะของกันชนท้ายแต่รุ่นนี้จะเป็น diffuser ซึ่งมอบความสปอร์ตได้ดีให้กับ crossover รุ่นนี้ครับแล้วก็ท่อไอเสียเป็นท่อไอเสียคู่ทรงเรียว แล้วก็มีโครเมียมแบบนี้เหมือนเดิมเช่นกัน ก็ถือว่าเป็นรูปทรงที่ลงตัวนะครับสไตล์ crossover รุ่นเริ่มต้นของรหัส GL จาก Mercedes-Benz ที่อาจจะไม่ได้แหวกแนวหรือว่าแปลกตาจากเดิมนะฮะเรียกว่าขับกันมานี่ใครไม่สังเกตจริงๆ ก็อาจจะไม่เห็นว่านี่คือรุ่นปรับโฉมแล้วก็ตามแต่ผมดูว่าด้วยรูปทรงโดยรวมที่มีความลงตัวและหลายคนที่อยากจะได้ crossover ขับสบายและขนาดตัวถังเหมาะสมแบบนี้ เส้นสายแบบนี้ก็ถือว่าสวยลงตัวเพียงพอแล้วครับ เอาละครับก็เป็นการดูภายนอกพอสมควรของ Mercedes-Benz GLA 200 รุ่นปรับโฉมคราวนี้ข้างนอกเปลี่ยนแปลงพอประมาณเล็กๆน้อยๆแต่ข้างในจะเป็นไงมาชมกันเลยครับ เอาละฮะมานั่งในห้องโดยสารของ GLA 200 โฉมล่าสุดก็ดูนะครับผมก็รู้สึกว่าการออกแบบโดยรวมก็ยังใกล้เคียงกับรุ่นก่อนหน้านี้ครับรุ่นก่อนปรับโฉมที่ผมว่านะครับแต่ว่าก็มีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เขาเพิ่มเข้ามาและมีการปรับปรุงให้ลงตัวยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะด้านข้างเนี่ยข้างผู้ขับจะเป็นลักษณะของช่องเก็บของขนาดเล็กนะครับผมเดิมทีจำได้ไหมฮะเขาจะเป็นลักษณะเหมือนแป้นควบคุมระบบความบันเทิงแต่ตอนนี้เขาถอดออกไปแล้วนะครับผมแล้วตอนนี้เลยกลายเป็นที่วางของเท่านั้นที่วางของนี้เขาบอกว่า เป็นจุดที่น่าสงสัยเหมือนกันว่าเขาเอาไว้ทำอะไรนะฮะคือเขาก็เดากันว่าไว้วางกระเป๋าสตางค์หรือเปล่านะก็พอได้แต่ถ้ามือถือนี้ผมว่าวางไม่ได้นะเพราะว่าที่วางของเนี่ยมันค่อนข้างเล็กก็แปลกดีนะครับผมก็เป็นที่วางของเล็กๆตรงนี้นะครับทีนี้ถ้าถามว่าที่วางของเป็นแบบนี้แล้วที่ชาร์จมือถือไร้สายจะอยู่ถัดมานะครับคือเป็นแผ่นปิดแบบนี้แล้วก็เปิดออกมาแล้วก็วางไว้ได้จุดนี้เป็นจุดที่ชาร์จมือถือไร้สายซึ่งมีอยู่แล้วนะครับผมถัดจากที่วางของขนาดเล็กที่ผมว่าเนี่ยก็จะเป็นปุ่มปรับโหมดการขับขี่ต่างๆ เมื่อก่อนเขาจะเป็นปุ่มกลิ้งเอานะฮะนี่คือจะเป็นปุ่มกดเอาเขาเรียกว่าเขียนคำว่า Dynamic ก็มีโหมดต่างๆ หลายโหมดด้วยกันนี่เราใช้ Eco นะครับเป็น Sport แล้วก็จะมีแมจอภาพสีชัดเจนดีมากนะครับ Individual ก็คือปรับแต่งได้ตามความต้องการของผู้ขับนะครับผมแล้วก็มี Comfort แน่นอนแล้วก็โหมดปกติจะเริ่มต้นที่โหมดนี้แล้วก็ Eco เน้นการประหยัดนะครับผมแล้วก็ Sport ปรับแต่งได้ตามใจชอบ แล้วก็ปุ่มปรับ volume แบบง่ายๆตรงนี้นะครับสำหรับระบบความบันเทิงแล้วก็ระบบกล้องมองภาพก็เป็นแบบนี้ แต่กล้องมองภาพเขาจะเป็นกล้องมองภาพด้านหลังนะฮะไม่ใช่กล้องมองภาพรอบคันนะผมไอ้จุดนี้เนี่ยเขาบอกว่า Mercedes-Benz นี่ก็ถูกถามเยอะเหมือนกันนะฮะเขาบอกว่าเขามีคอนเซปต์ของเขาว่าถ้ารถยนต์ที่ขนาดไม่ได้ใหญ่ไปกว่า C-Class กล้องที่ใช้งานจะเป็นกล้องมองด้านหลังเท่านั้นนะครับผมคนว่าเอ๊ะ GLC ก็มีเนาะ E-Class ที่มีแน่นอนกล้องมองหลังก็ถือว่านี่เป็นcrossover ขนาดเล็กเขาก็ให้ถึงแค่กล้องมองหลัง อีกหนึ่งอุปกรณ์ที่เขาเพิ่มเข้ามาใน GLA 200 รุ่นปรับโฉมล่าสุดนะครับนั่นก็คือ ระบบปรับอากาศเนี่ยจะเป็นแบบแยก 2 โซนนะครับผมแล้วก็มีช่องแอร์ด้านหลังให้ก็เป็นหนึ่งในอุปกรณ์ที่ติดตั้งมาให้ในรุ่นปรับโฉมนี้แหละครับทีนี้จุดสำคัญที่ผมชอบมากคือพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยเป็นสไตล์ AMG ล่าสุดรุ่นก่อนหน้านี้แม้จะเป็นรุ่นท็อป AMG Dynamic ก็จะเป็นพวงมาลัย 3 ก้านแบบทรงปกติของ Mercedes-Benz นะครับผมแต่คันนี้จะเป็นทรงที่เรียกว่าก้านเขาจะมีทรงบางๆ แล้วก็ใช้วัสดุสีดำแบบนี้สวยงามขึ้นมากนะครับก็มีจุดน่าสนใจว่าใครที่ชอบมาสปอร์ตเนี่ยจะต้องชอบโฉมล่าสุดนี้อย่างแน่นอนนะครับผมแล้วก็จอภาพต่างๆ ก็เป็นลักษณะทรงยาวแบบนี้นี่ก็ให้มาแล้วเหมือนรุ่นที่แล้วนะครับผมแต่ว่าเขามีจุดของการใช้งานที่เพิ่มเติมเข้ามานะนั่นคือระบบ MBUX เป็นรุ่นล่าสุดเวอร์ชั่นที่ 7 นะครับผมเวอร์ชันที่ 7 ก็เขาจะรองรับการสั่งงานด้วยเสียงรวมถึงภาษาไทยด้วยนะครับเขาบอกว่าส่วนหนึ่งที่แป้นควบคุมเดิมเนี่ยไม่มีเพราะว่าเขาแทนที่ด้วยการสั่งงานด้วยเสียงของระบบ MBUX เวอร์ชันที่ 7 นะครับผมเวอร์ชันที่ 7 เนี่ยเขาก็จะรองรับการสั่งงานด้วยภาษาไทยอย่างที่ผมว่านะครับแต่เขาบอกว่าการใช้งานด้วยเสียงเนี่ยเราควรจะใช้งานเป็นสักระยะหนึ่งให้บ่อยๆ จนให้ระบบเนี่ยมีความคุ้นเคยกับเสียงและสำเนียงของผู้ใช้งานแต่เขาจะถึงใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้นนะใช้งานแรกๆเขาอาจจะมีงงๆบ้างก็อย่าเพิ่งตำหนิของระบบ MBUX นะฮะคือใช้งานบ่อยๆ พูดกับเขาบ่อยๆหน่อยก็คุ้นเคยกันมากขึ้นเหมือนคนรู้จักกันฮะคุ้นเคยมากขึ้น คุณก็จะใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับสำหรับระบบ MBUX อันนี้ นอกจากนี้ก็การตกแต่งโดยรวมก็มีความเป็น Mercedes-Benz ยิ่งขึ้นนะครับ อุปกรณ์ตกแต่งตัวนี้จะเป็นลายดาวสามแฉกซึ่งไม่ใช่แค่เป็นลายดาวสามแฉกเนี่ยเขาบอกว่าเป็นลักษณะของเขาเรียกว่าไฟส่องสว่างหรือ ambient light ตอนกลางคืนเนี่ยเขาจะปรับเปลี่ยนสีตามไปด้วยหรือว่าไล่ตามเนี่ยเป็นลักษณะแบบดวงดาวที่เปลี่ยนสีได้ก็เป็นลูกเล่นที่น่าสนใจ นอกจากข้างหน้าตรงนี้แล้วก็จะมีวัสดุข้างๆนะครับของประตูก็เป็นจุดลูกเล่นที่น่าสนใจดีทีเดียวของ Mercedes-Benz GLA 200 โฉมล่าสุดคันนี้ครับ แน่นอนว่าพอมานั่งด้านในแล้วอุปกรณ์ที่เขาเพิ่มมาเป็นครั้งแรกของรุ่นนี้คือหลังคาซันรูฟพาโนรามิกนะครับผมคือเขาจะไม่ได้เป็นแผ่นเดียวซะทีเดียวแต่ว่าก็ถือว่ากว้างขวางนะคือเขาจะมีแผ่นกระจกของส่วนหน้าแล้วก็ส่วนท้ายนะครับนี่แต่ว่าเขาบอกว่าเขาสามารถ เปิดรับลมได้นะฮะน่าเห็นไหมสามารถโอ้โหแบบ ยืนรับลมได้นะคืออยากจะบอกว่าตัวนี้รถยนต์หลายคันเนี่ยมีซันรูฟก็จริงแต่ว่าเขาไม่สามารถเปิดรับลมได้อาจจะได้แค่แบบเป็นกระจกปิดเอาไว้หรือแค่แง้มมาแต่ว่า GLA 200 คันนี้เปิดได้เต็มที่นะคือแล้วจะยื่นแขนหรือว่ารับลมมาก็เพลินแน่นอนสมเป็น crossover สมัยใหม่ครับ มาดูขุมกำลังของ GLA 200 รุ่นนี้กันบ้างนะก็ยังเป็นบล็อกเดิมนะครับนั่นคือเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาดเพียงแค่ 1.3 ลิตรเท่านั้นขนาดเล็ก แต่ว่ามีกำลังสูงสุดถึง 163 แรงม้านะครับผมเขาเป็นเครื่องยนต์ที่เรียกได้ว่าเป็นลักษณะของเบนซินเทอร์โบอย่างแท้จริงไม่ได้มีระบบ mild hybrid เหมือนสเปคเมืองนอกนะครับแต่มีจุดดีในเรื่องของการประหยัดเชื้อเพลิงคือเขาสามารถรองรับน้ำมันถึง E85 เป็น Flex Fuel ซึ่งปัจจุบันนี้หาได้ยากยิ่ง แล้วก็มีอีกหนึ่งคุณสมบัติของเครื่องยนต์ก็คือการตัดการทำงานของลูกสูบลงนะครับเครื่องยนต์บล็อกนี้เนี่ยเป็นลักษณะ 4 สูบนะครับผมแต่ว่าในจังหวะที่ การโหลดของเครื่องยนต์ต่ำเนี่ยเขาจะตัดการทำงานของลูกสูบลงนะครับ2ลูกสูบด้วยกันเพราะฉะนั้นเหลือการทำงาน2ลูกสูบทำให้การทำงานโดยรวมเนี่ยมีการประหยัดน้ำมันขึ้นอย่างเหมาะสมนะครับก็ถือว่าชดเชยได้พอสมควรแม้ไม่มีระบบ Mild Hybrid ก็ตาม ก็ดูแล้วสมรรถนะโดยรวมนี้น่าจะขับได้ดีครับจะเป็นยังไงเรามาลองขับกันเลยครับ เอาละฮะเรามาลองขับกันดูว่า Mercedes-Benz GLA 200 คันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับผมลองขับที่ความเร็วต่ำนะครับเขาก็ตอบสนองได้ดีนะครับผมเครื่องยนต์เขาไม่ใหญ่มากนะครับอย่างว่าแค่ 1,003 ซีซีเท่านั้นนะครับผมก็เรียกได้ว่าแม้มีกำลัง 163 แรงม้าแต่มันไม่ได้อืดอะไรนะครับผมการใช้งานทั่วไปผมถือว่าไปได้สบายเลยทีเดียวขอเสริมนิดนะครับว่าแม้จะเป็นเครื่องยนต์บล็อกเล็กแต่ว่า Mercedes-Benz เนี่ยเขามีความแปลกอย่างนะฮะในความคิดผมว่าเขาจะชอบใช้เกียร์ลักษณะแบบอัตโนมัติคลัตช์คู่ในรถยนต์รุ่นเล็กไม่ว่าจะเป็น A-Class หรือรวมถึง GLA คันนี้ด้วยนะครับผมก็เป็นลักษณะเกียร์อัตโนมัติคลัตช์คู่ที่ผมมีความรู้สึกว่าการเปลี่ยนเกียร์เนี่ยทำได้ไหลลื่นดีนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่เกียร์ 5 นะครับแล้วก็มี Paddle Shift มาให้ก็มีความสปอร์ตพอสมควรนะครับผมแม้จะลองเปลี่ยนเกียร์ด้วยตัวเองเนี่ยก็เขาเป็นเกียร์อัตโนมัติคลัตช์คู่ที่มีการทำงานแต่ละจังหวะที่ไหลลื่นดีมากนะครับผม ช่วงล่างของเขาเป็นลักษณะเน้นความนุ่มนวลนะครับพวงมาลัยก็เบาๆนะครับผมก็มีการตอบสนองที่ดีมากหักเลี้ยวได้ดังใจนะครับผม ความที่เขาเป็น crossover ขนาดเล็กอย่างนี้นะครับแน่นอนว่าความหนักแน่นและความสปอร์ตนี่อาจจะยังคาดหวังไม่ได้แต่ไม่เต็มหน่วยแต่ในแง่ของความสมดุลและการใช้งานทั่วไปเนี่ยผมว่า GLA คันนี้ทำได้ดีมากเลยนะครับเป็นรถที่ผมเชื่อว่าคุณผู้หญิงขับได้คุณผู้ชายก็ขับดีเช่นกันนะครับเป็น character โดยรวมของ GLA 200 คันนี้นะครับนี่มาดูเรื่องของการตอบสนองของการเร่งแซงต่างๆนะครับผมพอ kick down เข้าไปแล้วเนี่ย ก็มีอาการรออยู่แป๊บหนึ่งนะฮะหลังจากนั้นก็อัตราเร่งก็ถือว่าไหลลื่นพละกำลังของเขานะครับแรงบิดดีนะครับผมเชื่อว่าการใช้งานทั่วไปนี่การเร่งแซงน่าจะสบายหายห่วงนะครับตรงนี้ แต่อย่างที่ว่านะครับล้อแม็กของเขาใช้ขนาด 19 นิ้วแล้วก็ยางเนี่ยเราได้เห็นว่าเป็นยางของ Continental ซึ่งมีแก้มที่ค่อนข้างหนาทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของอาการโยนเนี่ยอาจจะมีบ้างในการเข้าโค้งนะฮะลองเร่งแซงอีกทีนะ โอเคนะก็ใช้งานทั่วไปได้ดีนะครับสำหรับ GLA 200 คันนี้ทำได้ดีอย่างไม่ขาดตกบกพร่องลองเข้าโค้งกันดูนะฮะ คือโค้งเนี่ยผมบอกได้เลยว่าอาการโคลงนี่ก็ไม่มากเกินไปเช่นกันนะเป็นการปรับแต่งที่เรียกได้ว่าเขาเน้นช่วงล่างที่มีความสะดวกสบายนะครับสมดุลกันดีผมถือว่านุ่มเงียบดีนะฮะถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับผม เอาละฮะนี่ก็เป็นการมาดูคร่าวๆภายนอกภายใน แล้วก็ลองขับกันช่วงสั้นๆของ GLA 200 โฉมล่าสุดนะครับผมเพราะว่านี่คือ crossover ที่มีความลงตัวหลายด้านดีอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเขาจึงไม่ต้องปรับปรุงอะไรกันมาก รูปทรงเขาก็มีความลงตัวมากยิ่งขึ้นนะครับผมรุ่นปรับโฉมของ GLA 200 คันนี้จะมีราคา2ล้าน5แสนกลางๆนะครับคือมากกว่าเดิมนิดหน่อยจากออปชันที่เขาเพิ่มขึ้น เป็นอีกหนึ่งความคุ้มค่าที่หลายคนอยากจะได้ รหัส GL ตัวลุยของ Mercedes-Benz ดาวสามแฉกแบบนี้ ขับสบายแล้วก็สมรรถนะเหมาะสม ออปชั่นลงตัวกับเดิม รูปทรงยังสวยเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ความนุ่มเย็นเนี่ยผมถือว่าเป็นจุดเด่นของ crossover รุ่นนี้จริง ๆ นะครับ อย่างที่ว่านะครับว่าเขาไม่มีรุ่นย่อยอื่นให้มีเฉพาะรุ่น AMG Dynamic มาให้เพราะฉะนั้นถือว่าสิ่งต่างๆ องค์ประกอบต่างๆของ GLA 200 คันนี้ ถ้าเขาถูกใจคุณแล้วก็ฟันธงได้เลย นี่คือ crossover ที่จะถูกใจคุณอย่างแน่นอนครับ